รายงานสภาพอากาศพี่น้อง แต่เช้าๆ บ่เช้าละ 6 โมงปลายๆ หน่อยหนึ่งแหละ ยังบ่ได้แจ้งอยู่ 6 โมง 4 นาที 5 นาทีแล้วได้พี่น้อง หากยังบ่แจ้งจ่างป่างอยู่ ยังมืดอยู่ บ่ฮู้ว่ามืดหยัง มืดลมบ่หรือมืดอีหยัง เส โอ้ย แล่นสะตำกูนี่เนาะ ทักทายสบายดีกันพี่น้อง ว่าสิลุกมานึ่งข้าวแต่ 5 โมง 5 โมงครึ่ง 5 โมงปลายๆ <coughs> ลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย หนาว มื้อนี้บ่ลมปานใด ตื่นมายามมื้อเช้านี่ สวยๆ มาเด้อพี่น้อง ผู้เป็นวินก็ใส่ถอดสโลงไปเต้นรำวงเสยเมื่อคืนนี่ โอ้ ไคแน่พี่น้อง ไคแต่ละลุกได้ ตั้งใจลุกสวย ฮู้เมื่อ ฮู้เมื่อแต่เดิกอยู่ หักลุกบ่ได้ มันหนาว วันที่ 24 แล้ว ยังไม่คลอดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขัดแข้งขัดขาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขัดแข้งขัดขาแล้วก็บ่ไปบ่มาอยู่นี่แหละ ปะมันอยู่นี่แหละ เอาจนกว่ามันสิเจ็บออกเองพู้นแหละ หนาว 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 เบิ่งเอาบรรยากาศนะ ส่ำใดแหละ โอ้ย โพดโพพี่น้อง พายุฮอดวันที่ 25 พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสแล้ว มื้ออื่นวันคริสต์มาสพี่น้อง ที่ 25 เดือนธันวา อยู่รถตะเคียบมาไว้ทางนี้ ย่านเขามาลักไป ปอโธ่ คิดเบิ่งพี่น้อง เสื้อหนาๆ ได้นุ่งมานี่นะ บุญกะเขาเบิ่งคลิปคนแถวบ้านนะกะ บ่มีฮอดคนพี่น้อง เพราะว่าคนไปทำงานทำการเบิด ซ้ำดอกหมากพริกหมากพาย เบิ่งดูผู้ เฮือนครัวเอาพี่น้องจ๋า โอ้ บรรยากาศกะหนาวคักพี่น้อง สิดังไฟนึ่งข้าว มื้อนี้ไคแน่แต่ผัวบ่ได้ไปเวียก คันผัวไปเวียกนะ โอ้ ได้ลุกแต่เช้า เทิงฟ้าแดงๆ มีแดดก็ไคมื้อนี้ ทางใด ทางใดฮ้อนพี่น้อง สิส่งอันหนาวไปให้ บอกมาได้เด้อ 24 แล้วยังไม่คลอดเลย มันสิฮอด 28 อีหลีบ่วะ สิฮอด 28 หรือสิฮอดปีหน้ากันแน่เด้เนาะ รอลุ้นไปนำกันพี่น้อง แต่อีปุ้งก็บ่ไปไสแน่ๆ อีปุ้งขออยู่กับที่ เบิ่งเอาบรรยากาศนะพี่น้อง นับวัน นับวันรอ นับวันคอยอยู่พี่น้องเอ้ย มันหนาว อยากคลอดไวๆ แล้วก็อยากนุ่งโส่งขายาวเต็มที่ อันนี้มันนุ่งบ่ได้ มันคาท้องพี่น้อง โอ้ย มึงดู มีแต่ไก่เขาเจ้าหยาบๆ ในเดิ่นนะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขอตัวดังไฟข้างหดเข่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนาวจังเลย หนาว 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 ตื่นมาก็บ่ได้มีหยัง จับคลิปก่อนโลดพี่น้อง อยากให้เบิ่งบรรยากาศ หนาวหั้นนะ เย็น เย็น หากบ่ลมเลยถือว่าไคแน่โลดพี่น้อง เถิงสิหนาวปานใดก็บ่ลมก็โอเค จักสงัดลมตอนใดบุ เมื่อคืนฮู้เมื่อมา 10 โมงกะยังลมอยู่ หากมื้อวานนี่ตื่นมาส่ำยังลมแฮงแฮง ตื่นมาวันนี้ยังบ่ลมเนาะ สวยๆ มานี่ลมแน่พี่น้อง สวยๆ มานี่ลม ลม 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 เมือแม่ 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 เดี๋ยวข้างหดเข่าก่อนพี่น้อง โอ้โถ เบิ่งหมวกนะ ใส่ดีๆ ก่อนเฮ้ย พับขึ้นให้ลูก เพื่อสิลุกได้พี่น้องเอ้ย สองพ่อลูก มึงดูพ่อนะ ส่งเสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวนะเฮ้ย เสื้อแขนยาวเจ้านะผู้ ออกมา ปิดไฟนะ อู้นะบัดนี้ ออกมา ปิด สบายดีปะลุงตอนเช้าไอ้ไว้ Good morning ไอ้ไว้ ปิดไฟนะ หนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย มึงดูผู้ มึงดู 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 ใส่เอาเกิบนะ ลองกับคนละเบื้อง นั่นเด้ นั่นเด้ มาถือเกิบข่อยไปนะ เกิบเจ้านะ เจ้าในข่อยพาล้ม ไปเลยพี่น้อง เอาเด้อเกิบเด้อ บัดพอเกลือหมูหั่นเด้อ ใส่เอา มันจังอุ่นตีน มันอุ่นตีน
มันอุ่นตีนนี่
มันอุ่นตีน ใส่แล้วพ่อก็อุ้มเอาอีกคือเก่า เจ้าก็ถือเอา พ่อก็โอ้ย กูจุง กูจุง ส่งเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ โอ้ย ตะแหล <laughs> พูด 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 <laughs> โอ้ย อีไป ป๊าดโถ หนาวๆ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เนาะ จ้อยเอ้ย จะเป็นท่าลมคัก เพิ่นก็หมูพี่น้อง ตาจ้อยก็บ่สบาย สิไปสักยาว่าซั่น กินข้าวกินน้ำแล้ว สิเข้ามือหาหมอ เสื้อแขนยาวอยู่ลุ่ม ให้พ่อนุ่งเอาเสื้อแขนยาวก่อน มันหนาวนะ เย็นเจี๊ยบพอตับ สั่นบับๆ เลย ผู้อยู่ในท้องก็ <laughs> หนาว ป้าโทรมานุ่งเสื้อข่อยนี่เป็นกระหมูนะ อย่ามันถืกขี้หมูเด้อ ถืกกะอีหยัง <laughs> ค่ะ อีลอยลองก่อนละเบื้องขาส่งนะลูก ดึงลงในจอดลงดึงลงใน เออ ไป ถือหมูนำพ่อ
บ่ใส่เกิบปะชีปมนี่ใส่
มันฮีดบ่ได้สิบเสือนะ อย่าฮีด มันตายแล้ว ทิ้งไฟหวดเขาก็เด้อพี่น้อง ไป ไป หัวตำ
ไปกับไฟเหรอ
โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย โสกันไปโลด <laughs> ดับเบิลโสกันพี่น้อง ต้องห่วง หนาว หนาวจุงเลยพี่น้องเอ๋ย หนาวหนาวหนาว มาดู โอ้ย มีแดดกับใครเนาะ นึ่งข้าวสุกพี่น้อง ตามเข้ามา ท้องฟ้า บรรยากาศหั้นนะ ช่างโหดร้ายและเป็นตาย้านเหลือเกินพี่น้อง ค่อยย่างมา อ้าย ย่างไวก็บ่ได้ได้ ปั้น คุยคุยอยู่ เอาหำไปแล้วคือเงียบแล้ววะ สงสัยหมูได้กิน ลูกอยู่แจได้เด้เนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย เป็นนำหนาวนี่บ่ ลูกจึงบ่ออกมาจักเทื่อ เฮ้ย หมูอีตาเขียว พี่น้อง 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 เห็นบ่ อีหยังนั่งกระจุดอยู่นะ หน่อไม้ก็บ่ออกจ้อย เฮ้ย บ่ออกก็บ่ได้กิน มา ถูเอาฝุ่นมาใส่กับไก่สะเบิด โอ้ย แล้วคำฮู้แท้อันนี้ คือบ่ดังไฟให้ลูก กูเอากับไฟมาอยู่ สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก คำฮู้เอ้ย <laughs> เสื้อทางในลื่นทางนอก คำฮู้ สบายดีป้าลุง หนาว เอามือเข้า <laughs> ฟ้าวสบายดี ฟ้าวเอามือออก <laughs> ฟ้าวสบายดีแล้วฟ้าวเอามือเข้าถงเสื้อคือเก่า ถงเสื้อคือเก่า หนาวบ่ลูก ตกหนองนะ ยับขึ้นมา บอกป้าลุงดู ถามป้าลุงดู ว่าป้าลุงหนาวอยู่บ่ เบิ่งมันบ่ปกหูนี่หมวกนี่ เออ มันต้องปกหูลูก เออ หนาวบ่ลูกบ่ หนาวบ่ นั่งถ่าพ่ออยู่หั่นแล้ว เอาบ่อนเยี่ยวบ่อนน่ะนะ โอ้ย ช่างเด้ คนเอียงเหี่ยวบ่เป็นบ่อน ลองคนละสีจัดไปเลย เฮ้ย มื้อนี้ตลาดวันอาทิตย์เนาะ ข้อยก็ได้แต่คิด <laughs> ไปไม่ได้เลีย อยากไปอยู่ กินอิ่มหมดแล้ว มีแต่สิไข่ หากบ่ไข่จักเทื่อ หมักเด้อนะใช่ เขาเลิกบุญพอแห้งแล้ว โอ้ย พี่บ้าเอ้ย มานำพ่อเฮ็ดหยังล่ะลูก หนาว หนาว หนาวแฮงบ่ลูก บอกป้าลุงดู ถามป้าลุงดู ป้าลุงหนาวคือลอยบ่ ถามดูค่ะ ป้าลุงเอ้ย สบจนแหละ ป้าลุงหนาวคือลอยอยู่บ่ หุย โอ้ย น้ำมูกออกเลยพี่น้อง อีลอยเมือซักยาแล้วเด้อกระพองมันนี่เด้อ เมือซื่อๆ อีลอยก็บ่ซักบ่ บ่ซัก แม่น่ะคิดง้ออยู่ คันยังบ่แตกนี่ หมอนัดวันที่ 27 อีก โอ้ย นี่ก็ 24 25 มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ หมอนัดไปสุขศาลาอีกแหละ คิดง้ออยู่ขี่รถนี่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนาว หนาว พี่น้องจ๋า บรรยากาศมันก็ โอ้ย ช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน หนาวจังเลย เอ้ย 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 อย่ามันแล้ว ปะ บอกป้าลุงเอาไว้ อ่ะ ฝากช่องให้พ่อจอยหน่อยลูก ป้าลุงเอ้ย ฝากติดตามช่องให้พ่อจอยหน่อยเด้อ ไวๆ เฮ้ย อย่ามาหาแม่ได้ แม่เอาบ่แพ้ได้ บ่หาเก็บขยะ โอ้ย อย่าพานั่งได้แม่ลูกเลยได้ คืออยากเก็บแต่ขยะแท้วะ คนฮู้หนูวะ มันยังหนาวลูก บ่เก็บก็อย่า มันยังหนาว โอ้ เก็บขยะได้เงินแล้ว เฮาอยากกินเค้ก โอ้ ตากะบาปลูกข่อย
ไม้ขาวลงไปไล่ปลานะ บ่มาเลย ไม้หักหัว
หาเด้ เขาบ่กล้องบ่นะ อยากเก็บขยะ เพิ่นเคยได้เงินแล้วก็อยากเก็บขยะ แล้วก็อยากกินเค้กพี่น้อง
เสื้อขาวมาเสื้อ
สิได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย พ้อๆ กันอีกคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกับเบิดสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้า ว้าย นอนกับฝันอยู่บ่ แม่สิไปอุ้ม ฮะ
ฮาโตอุ้มเฮาแน่
ฮาโตดอุ้มเฮาแน่ ว้าย <laughs> ไป ไปฮอดกกซีจังให้พ่ออุ้ม พ่อยังคามืออยู่นะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อเพียงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แหน่ เออ มันสิเตะหัวเพิ่นเด้อ เออ บอกมันเป็ดผูซ้ำ ไป ไป เมือ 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 ไป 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 โอ้ย อุ้ย หนาว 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 ไปแล้วเด้อจ้า ลาแล้วก็ลาอีก พี่น้อง ลากันอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย